นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับแฉมาหมดเลยพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ นะถ้าใครเห็นด้วยอยากให้โจ๊กแฉสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยว่าใครรับส่วยใครวิ่งเต้นโยกย้าย ตำรวจคนไหนเป็นตำรวจโจรแฉเลยครับพนันออนไลน์ เก็บนะมีหน้าที่ปราบพนันออนไลน์แต่แม่งเก็บเงินร่ำรวยเอาเข้าบัญชีม้าแฉเลยครับ นะใครคิดว่าควรแฉกดหนึ่งครับ แฉนะครับควรแฉกดหนึ่งครับแสดงความเห็นเลย กดมาเลยครับหนึ่งครับ เพราะผมอยากให้โจ๊กแฉแล้วผมก็อยากให้ ต่อศักดิ์แฉโจ๊กเลยว่าโจ๊กเลวชั่วอะไรบ้างแฉเลยครับ เราจะได้รู้ว่าประเทศนี้แม่งมีตำรวจดีๆสักคนหนึ่งไหม กูก็อยากจะรู้เพราะกูก็เสียภาษีตำรวจก็แดกเงินเดือนกู กูเสียทุกเดือนทั้งเงินเดือนค่าสอนค่าว่าความกูเสียหมดกูไม่ใช่พวกสีเทา ไม่ใช่หาแดกกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่แดกเป็นรายเดือนรับหน้าเสือ เว็บพนันออนไลน์ไม่ใช่ครับ เงินทุกบาททุกตังค์นี่มาจากน้ำพักน้ำแรงนี่นะนี่แหละ นาฬิกาในเรือนเนี่ยดูดินะเนี่ยซื้อมาเนี่ยกับแม่งน้ำพักน้ำแรงเนี่ยอายุ60เนี่ยเพิ่งซื้อในเรือนเนี่ยนะ ราคาแสนกว่าบาทน้ำพักน้ำแรงกูเนี่ยเก็บมาอันนี้ปีนี้กู60แล้ว นะกูไม่หาแดกอะไรกับไอ้พวกตำรวจชั้นผู้ใหญ่ หาแดกเป็นรายเดือนรับจ้างนู่นนี่ครับนะปั่นคงปั่นข่าวกูไม่เอา อยากให้ นะต่อศักดิ์เนี่ยผบ.ตร.เข้ามาแฉมาเลยครับ ว่าทีมโจ๊กเนี่ยไม่ดียังไงและโจ๊กก็แฉเลยครับ นะอย่าพูดเฉยๆครับคุณโจ๊กแกบอกจะแฉแกบอกเลยถ้าเปิดเผยมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ไม่ได้เปิดเผยเลยครับอย่างเงียบครับ ผมชอบคนทำ ผมไม่ชอบคนพูดพอพูดแล้วไม่ทำเลยแม่งดูโม้ดูกระจอกไปเลย นะเพราะนั้นก็พูดแล้วก็ทำแฉเลยแฉแม่งมาเลยหรือใจไม่ถึง นะ ตำรวจคนไหน นะมึงมีหลักฐานมึงอะไรมึงส่งให้กูเดี๋ยวดูกูแฉเองกูไม่กลัวโดนฟ้องถ้าเรื่องจริงแม่งไม่มีความผิดที่อะไรหรอกนะ จริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นด้วยกับผมว่ามาผมไม่เชียร์ใครหรอก นะไม่ว่าแม่งจะเป็นฝ่ายผู้มีอำนาจหรือฝ่ายโจ๊กหรืออะไรเนี่ยผมไม่สนใจแม่งผมสนใจอย่างเดียวว่าประชาชน จะได้ตื่นตาสว่างว่าไอ้พวกตำรวจหาเหวทั้งหลายที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วแม่งคือโจรในเครื่องแบบทั้งนั้น นะครับนะ เอามาเลยครับมีหลักฐานอะไรส่งมาให้ผมแล้วผมแฉแม่งเลยเก็บสวยเก็บไอ้พนันออนไลน์ได้แม่งเยอะผมเชื่อแม่งต้องมีตำรวจที่แดกไอ้พนันออนไลน์ได้เยอะเพราะดูการใช้ชีวิตแต่ละคนแม่งร่ำรวยกันเหลือเกินอ่ะใส่นาฬิกาเรือนกันเป็นล้านเมียน้อย 3-4 คนมีทรัพย์สินมากมายก่ายกองเที่ยวยุโรปเที่ยวอเมริกาอะไรรวยเงินเดือนแม่งไม่กี่ตังค์ตำรวจ นะครับ อันนี้ก็ฝากนะครับแฉให้เต็มที่เลยครับแฉแม่งให้เละ หลังจากเนี้ยรายงานข่าวจาก ในทางลึกจากตำรวจที่ผมได้รับมาวันนี้ก็บอกพี่เดนะเดี๋ยวเนี่ยต่อศักดิ์ขึ้นเป็นผบ.เนี่ยครับการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยที่พูดล้างบาง สายโจ๊กก็ต้องหายกริ๊ก สายโจ๊กที่มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการผู้การอะไรต่างๆเนี่ยต้องหายเกลี้ยงเดี๋ยวก็เจอกันแหละล้างไพ่กันใหม่ รายงานข่าวลือนะแต่ผมไม่เชื่อว่าเป็นความจริงเขาบอกว่าอะไร เดี๋ยวแม่งไอ้ใครที่จ่ายวิ่งเต้นเป็นผู้กำกับเป็นสารวัตรเป็นผู้การผู้บัญชาการแม่งก็ต้องจ่ายไหมไอ้คนที่รับตังค์ไปแล้วช่วยเอามาคืนด้วยถ้าคนไหนต้องวิ่งไปแล้วไม่ได้แล้วแม่งยังไม่มาคืนมาหากูเลยเดี๋ยวกูจะแฉให้เพราะกูไม่กลัวโดนฟ้อง เพราะการแฉคนชั่วตำรวจเลววิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งไม่ว่าแม่งจะคนไหนแหละคือการทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท นะครับ นะแฉเต็มที่เลยแต่ผมไม่ชอบไอ้พวกที่แฉบอกเดี๋ยววันนี้ผมจะแฉนักข่าวแฉทนายแฉอะไรแม่งเงียบไม่แฉ นะครับไอ้คนแบบนี้ผมไม่ชอบนะแฉต้องแฉเลยนะครับเอาแม่งติดคุกครับ เอาให้สุดเอาแม่งติดคุกเลยเอามาประจานเลย สมัยก่อนนะครับเมื่อเร็วๆนี้ก็มีคนหนึ่งแม่งมาจากบ่อนปากน้ำเป็นทนายโทรมาหาเดชา ช่วยยังไงได้เดี๋ยวจะเอาเท่าไหร่ นะไม่ต้องไป พูดถึงเรื่องบ่อนการพนันที่ปากน้ำผมบันทึกเสียงส่งคุณสรยุทธ์คุณสรยุทธ์เปิดที่ช่อง3เลยเละเลยครับ คนอย่างผมผมไม่เอาไม่แดกเงินสกปรกสีเทาพวกนี้ แล้วใครที่แฉแฉจริงๆนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวกูจะเปิดชื่อคนนั้นคนนี้พอก็ตังมาจ่ายปุ๊บเป็นไงเลิกแฉไอ้แบบนี้ก็เรียกอะไรพวกกระจอกไอ้พวกหาแดกพวกตบทรัพย์ ใครก็แล้วแต่กูไม่ได้หมายถึงใครแต่หมายถึงว่าถ้ามึงแฉเนี่ยมึงต้องแฉเลยนักข่าวกี่คนทนายกี่คนไปรับเงินรับทองผมเนี่ยรู้เลยว่านักข่าวคนไหนไปรับเงิน นะตามที่เป็นข่าวเนี่ยผมรู้หมดแล้ว ช่องใหญ่ๆทั้งนั้นนะ ช่องหนึ่งก็หน้าตาดีอีกคนนึงก็ชอบสนิทสนมกับตำรวจ นะอีกคนนึงก็ช่อง มากสีหน่อย นะ ก็ได้ข่าวจากทีมงานโจ๊กบ่อยหน่อยมีหลายคนบางคนก็รับจ้างเขียนสคริปต์ปั่นข่าวบางคนก็รับจ้างแชร์บางคนก็รับจ้างแจ้งหมายข่าวบางคนทำคลิปผมรู้หมดว่าใครเป็นใครถ้าอยากรู้มาคุยกับผมส่วนตัว นะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าคนที่เป็นนักข่าวนะแม่งต้องไปรับเงินจากตำรวจรับเงินจาก เว็บอะไรต่างไม่ถูกต้องแล้วก็ นะทีมงานคุณโจ๊กที่ตามมีข่าวบอกว่าต้องมีการจ่ายตรงจ่ายตังค์ให้นักข่าวอันนี้ไม่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ควรครับ เพื่อนผมเป็นนักข่าว เขาเล่าให้ฟังมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่โอนเงินให้ 45,000 พอได้รับปุ๊บวันรุ่งขึ้นเขาโอนคืนเลยเขาบอกโอนมาทำไม เราเป็นนักข่าวเงินเดือนน้อยเราก็ต้องเสนอข่าวที่เป็นกลางไม่ใช่ไปแดกเงินไปรับซองไม่ได้ นะครับ นะฮะไม่ใช่ไปหาแดกเนี่ยเป็นนักข่าวเนี่ยไปรับเงินมาเดือนละแสน 2 แสน 3 แสนบางคนไปเที่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปต่างประเทศถ่ายรูปมาเพื่อเห็นว่ากูนี่โอ้โหรู้จักกับรองผบ.ตร.อะไรต่างเนี่ยเยอะแยะซื้อบ้านซื้อช่องบางนักข่าวบางคนไปเป็นแอดมินเพจให้กูด้วยคอยปั่นข่าวปั่นอะไรต่างๆไอ้พวกนี้ไม่ได้เรื่องหรอกก็การนำเสนอข่าวมึงรับเงินมาแล้วมึงก็ต้องลำเอียง แฉให้หมดครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ถ้ามีหลักฐานก็ดำเนินคดีไม่ใช่มาเปิดแง้มๆแล้วก็ตังมาจ่ายจบแง้มๆจ่ายตังจบไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าตบทรัพย์แฉแล้วตบทรัพย์อย่าไปทำงั้นเอาจริงเอาจังเลยนะครับ จัดไปเลย นะครับ อีกเรื่องนะครับวันนี้ครับศาลอาญามีนบุรีนะครับ ได้มีคำสั่งในคดีที่ผมฟ้องอาจารย์ออสหรืออาจารย์วีระชัยนะครับจำได้ไหมอาจารย์ออสที่ออกทีวีเป็นนักเคมีหมิ่นประมาทผม2คดี หมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะผมเป็นโจทก์ฟ้องอาจารย์ออส2คดีครับมีมูลหมดแล้วครับวันนี้ศาลอาญาธนบุรีประทับรับฟ้อง นะอยู่ดีๆมาด่าผม นะมาหมิ่นประมาทให้ผมเสียหายครับฟ้องเรียบร้อยมีมูลแล้วครับเดี๋ยวก็ต้องไปประกันตัวและคดีผมกับอาจารย์ออสไม่มีการยอมความนะครับ ศาลตัดสินอย่างเดียวนะครับ ผมไม่มีการยอมความอีกคนหนึ่งนะครับ ก็มีมูลอยู่แล้วครับกำลัง จะสืบพยานหนึ่งคดีแล้วก็กำลังจะ มีคำพิพากษาคดีคือเป็นคนที่มาด่าผมสมัยทำคดีแตงโมครับ ด่าผม ว่าแย่งคดีแตงโมอันนี้ก็รอตัดสินวันที่31ตุลานี้ ผมก็ไม่ยอมความ นะอีกคดีหนึ่งก็เป็นคนดังครับทางโซเชียลครับ เคยเป็นเพื่อนเก่าผมมาด่าผมขับรถเบนซ์เถื่อนทะเบียนปลอมครับ นะเป็นเพื่อนสนิทผมเลยอ่ะใครๆก็รู้ว่าผมมีเพื่อนน้อย เพื่อนผมเนี่ยเป็นนักแฉเนี่ย ด่าผมในรายการโหนกระแส2ครั้งครั้งแรกด่าผมว่าผมแย่งคดีแตงโม คดีมีมูลและรอตัดสินนะครับว่าจะชนะหรือแพ้อะไรแต่ผมเชื่อมั่นว่าผมชนะ อีกคดีหนึ่งเพื่อนผมคนเดิมครับด่าผมในรายการโหนกระแสบอกว่าผมใช้รถเถื่อนทะเบียนปลอมครับ นะเพื่อนซีผมเลยอ่ะ นะอาจจะผมน้อยหน่อยเพื่อนคนนี้นะอันนี้ก็มีมูลหมดแล้วและอันนี้ก็ผมก็ไม่ยอมความนะให้ศาลตัดสินอย่างเดียวครับ นะให้ศาลตัดสินครับ นะครับนี่เข้าใจนะ อาจารย์ออสนี่2คดี อาจารย์ออสหรือนายวีระชัยเนี่ย ด่าผม2คดีนี่มีมูลแล้วนะครับ2คดีต้องประกันตัวแล้วก็ไปหมิ่นประมาท เพื่อนผมอีกคนหนึ่งหนุ่มกรรชัยช่อง3หนุ่มกรรชัยฟ้องอาจารย์ออสอีกคดีนี้ก็มีมูลครับ แล้วก็ฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายที่ศาลแพ่งด้วย แล้วก็อาจารย์ออสยังไป ถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทผู้สื่อข่าวอีกคนหนึ่งคือนายหลิวอันนั้นโดนฟ้องไป2คดีก็มีมูลแล้วนะครับ นะเพราะนั้นอาจารย์ออสนี่โดนหลายคดีและเดี๋ยวผมกลับจากอังกฤษมานี่ผมว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะเริ่มฟ้องอาจารย์ออสเพิ่ม แล้วอาจารย์ออสถ้าฟังผมอยู่นะผมเข้าใจว่าแกเป็น FC ผมนะผมไม่มีการยอมความ กับอาจารย์ออส แล้วก็ไม่มีการยอมความกับ เพื่อนสนิทผมนะที่ด่าผมตอนทำคดีแตงโมนะเอาทัวร์มาลงนะครับแล้วก็เพื่อนสนิทผมเนี่ย ไปแจ้งความที่สภ.พระประแดง แล้วทำให้ผมโดนหมายจับจำได้ไหม คุณไหมเพื่อนรักผมเนี่ยไปแจ้งความผมเรื่องคดีแตงโมที่สภ.พระประแดงนะ2คดีศาลออกหมายจับอะ ตอนนี้อัยการจังหวัดมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีแล้ว นะ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังตำรวจก็ระวังตัวกันหน่อยนะครับ คดีไม่มีมูลนะครับแต่ไปแจ้งข้อหาว่าทนายเดชาหมิ่นประมาท เพื่อนผมเนี่ยสมัยคดีแตงโม2คดีแล้วก็ไปออกหมายจับผม2คดีด้วย ก็ระวังตัวหน่อยนะ ระวังตัวหน่อยนะครับผมเนี่ยไม่พูดเยอะครับ เดี๋ยวพอศาลตัดสินจำคุกใครเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาโพสต์ทาง Facebook ทาง YouTube ก็ส่งให้นักข่าวเขาเผยแพร่ ไม่ต้องพูดเยอะ ความจริงอยู่ที่ศาลไม่อยู่บนโลกโซเชียลเพราะฉะนั้นใครแล้วแต่ที่ทำให้ผมเสียหายเนี่ยผมดำเนินคดีแล้วไม่มียอมความ ไม่มีถอนฟ้องครับ นะไม่มีถอนฟ้อง นะ ผมทนายเดชาหนุ่มกรรชัยแล้วก็หลิวจะไม่ถอนฟ้องอาจารย์ออสที่มาหมิ่นประมาท ทุกคดีสู้ถึงที่สุด นะครับอันนี้ชัดเจนนะ จุกรูนะเพราะฉะนั้นผมต้องเอา เรียกร้องความเป็นธรรมคืนมาอันนี้เรียนให้ทราบนะครับนะ